สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะสำหรับหลายๆคำถามที่ ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้ ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกจะได้รับจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านส่งวันเดือนปีเกิดมาเกิดวันที่สี่ เกิดวันที่สี่กรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดค่ะสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ได้แล้วนะจ๊ะช่วงนี้ ช่วงนี้ค่ะท้องถิ่นทุกแห่งท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปด เพราะฉะนั้นสี่กรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดลงได้เลย ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่นณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังได้ทุกธนาคารเลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ไปไม่ได้ด้วยตนเองให้ทำอย่างไรใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจจะไปขอที่หน่วยงานท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้หรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปท่านลงนามตรงผู้มอบอำนาจในส่วนผู้รับมอบอำนาจจะให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกนะคะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านนะจ๊ะอันนี้กรณีที่ไม่สามารถที่จะไปด้วยตนเองไม่ได้นะจ๊ะถ้าไปด้วยตนเองได้ไปเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะใช้เวลาไม่นาน เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามมาสี่กรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ลงทะเบียนแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา สี่กรกฎาคม สองห้าศูนย์แปด ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะสะดวกช่วงไหนท่านก็ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมหรือจะให้ดูให้ว่าจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ใต้คอมเมนต์นะคะส่งมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ